สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ชีวิตที่เปี่ยมด้วยความปิติสุข เป็นชีวิตที่ทุกคนปรารถนา ความปิติสุขในภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า joy นะเป็นการดูชีวิตนะที่มีระยะยาวมาแบบสรุปนะซึ่งมีทั้งความสุขและความทุกข์ผสมปนเปกันไป แต่เขาก็มีความรู้สึกว่า โดยรวมๆแล้วชีวิตของเขามีความสุข อันนี้เขาเรียกว่าความปิติสุขนะตรงกับภาษาอังกฤษก็คือคำว่า joy ซึ่งหลายคนก็นำมาเป็นชื่อ นะครับของ ตนเอง joy ความปิติสุข ในภาษาอังกฤษ มีคำพูดที่เพราะพริ้งมาก นะเพื่อเป็นการเปรียบเปรยนะครับระหว่างความสุขกับความปิติสุข นะครับ นะคำคำนั้นคือ weather is happiness and climate is joy แปลเป็นภาษาไทยก็คือ นะ สภาพอากาศ weather นะเป็นความสุข ส่วนสภาพ ภูมิอากาศ climate เป็นความปิติสุข นะครับ นะผมต้องการที่จะพูดถึงความปิติสุขเพราะเป็นนะความจริงในชีวิตของทุกคน เราทุกคนก็ต้องยอมรับนะเหมือนกันนะในชีวิตไม่มีใครมีความสุขแต่อย่างเดียวแต่มีทั้งสุขและทุกข์ผสมปนเปไป นะแต่ว่าเราก็มีความรู้สึกว่าเรามีความสุขมากกว่า นะคำนะที่ควรจะใช้ก็คือมีความปิติสุขในชีวิตนั่นเอง ปัจจัยที่ทำให้เกิดความปิติสุขในชีวิต นะได้แก่ 1. เรา กำลังจะได้รับข่าวดี ในชีวิตนะเราจะมีเรื่องนี้เกิดขึ้น นะอย่างเช่นคนที่แต่งงานไปแล้ว ก็รอคอยข่าวดีเมื่อไหร่เขานะจะมีลูกนะครับด้วยกัน นะเขาถือว่าการมีลูกนะเป็นข่าวดีแล้วก็เด็กที่จะเกิดมาก็ไม่ใช่ทุกคน จะได้เกิดนะครับนะพ่อแม่จะต้องเป็นคนที่ทำบุญ นะสร้างกุศลพอสมควร ถึงจะได้มีลูกในปัจจุบันนี้ และเมื่อเวลาที่ตั้งครรภ์แล้วก็ยิ่งต้องทำบุญมากขึ้นเพื่อจะได้มีลูกที่สมบูรณ์แข็งแรงครบ32ประการ ปัจจัยประการที่สอง ของความปิติสุขก็คือการมีเพื่อนที่ดี มีเพื่อนที่ คอยถามไถ่มีเพื่อนที่มาเยี่ยมเยียน มีเพื่อนที่ดูแลเราเวลาที่เราต้องการ นะเพราะฉะนั้นก็มีภาษาอังกฤษที่พูดอีกว่า a friend in need is a friend indeed เพื่อนในยามทุกข์ยากคือเพื่อนแท้ เราสามารถที่จะพิจารณาได้ในชีวิตของเราว่า นะเรามีเพื่อนอยู่เยอะแยะแต่ว่าคนไหนเป็นเพื่อนแท้ในชีวิตของเรา ปัจจัยประการที่3ของความปิติสุขก็คือ นะ เราได้สมาชิกใหม่ในครอบครัว เป็นทรัพยากรบุคคลในครอบครัวในวงตระกูลของเรา นะครับแล้วก็คนคนนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ครอบครัวของเรามีความเข้มแข็งมั่นคงและเป็นหลักแก่ครอบครัวของเราได้ ปัจจัยประการที่4ของความปิติสุขก็คือ เราถวาย นะลูกของเราให้กับพระ ให้กับพระเจ้าให้กับสวรรค์เป็นผู้ดูแล เพราะเรารู้อยู่ดีว่าเราดูแลเขาได้บางเวลา นะเพราะฉะนั้นสวรรค์ เราขอให้สวรรค์ดูแลเขาตลอด 24 ชั่วโมง นะให้มีคนที่รักเขาเอ็นดูเขานะชอบเขาสนับสนุนเขานะห้อมล้อมในชีวิตของเขา ปัจจัยประการที่ 5 ประการสุดท้ายที่ทำให้ชีวิต นะมีความปิติสุขก็คือการได้ต้อนรับเขากลับคืนมา ในชีวิตของคนแต่ละคนกว่าจะเติบใหญ่สามารถเป็นตัวของตนเองได้นะในชีวิตของเขาจะมีการสูญหายการจากเราไปชั่วคราวแล้วกลับมาอีกนะครับคนที่เป็นผู้ปกครองพ่อแม่จะต้องพร้อมที่จะต้อนรับเขาด้วยความชื่นชมยินดี นะครับให้โอกาสกับเขา การที่เขาได้รับโอกาสแบบนี้เขาจะมีความรู้สึกว่าเราเนี่ยนะคือผู้ที่รักเขาจริงๆคือผู้ที่เขาพึ่งพาอาศัยฝากชีวิตนะไว้กับเราได้ นะครับเพราะฉะนั้น ปัจจัยข้อนี้ เป็นปัจจัยที่ คนที่เป็นพ่อแม่ผู้ปกครอง นะจะต้องคอยที่จะมีความอ่อนโยนอ่อนหวานในชีวิตของบรรดาลูกๆอยู่ตลอดเวลา ขอให้ทุกท่านที่ได้ฟังนะคลิปนี้ ได้รับความปิติสุขในชีวิต ขอพระอวยพรทุกคนครับ